คอกรักป๊าปะ จุ๊บหน่อย <laughs> มันจะหลับ จะแกล้งมันแล้วมันจะหลับ จุ๊บหน่อย ทำไมล่ะ ไม่ให้ป๊าจุ๊บเหรอ ทำไมนะ จุ๊บหน่อย เฮ้ย มันหลับ มันยอมให้จุ๊บเว้ย มันหลับ มันยอมให้จุ๊บเว้ย เห็นกล้องปะ ทำไม จุ๊บหน่อย ทำไมไม่ให้ป๊าจุ๊บอ่ะ ป๊าจุ๊บหน่อย <laughs> ทำไมอะ ทำไมดูหมารักอะ แล้วเท้าไปเหยียบอะไรมา ฮะ เท้าไปเหยียบอะไรมา จุ๊บหน่อย <laughs> ไม่ชอบให้จุ๊บเหรอ ทำไมคอกไม่ให้ป๊าจุ๊บ ทำไมคอกไม่ให้ป๊าจุ๊บ มาจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย ทำไมล่ะ ดูดิ มันเกี่ยวปากเลยนะ อีกทีนะครับ เท้ามันก็นั่นนะ <laughs> มันดีดตัวออกตลอดเวลาเลย มันหลับ มันหลับ มันจะหลับแล้ว มันจะหลับแล้ว จุ๊บมันได้นะ จุ๊บหน่อย เอา เมื่อกี้เนี่ยบอกจะหลับแล้วไง มันหลับแล้วนะ มันหลับแล้วนะ จุ๊บนะ จุ๊บหน่อย เอ้ย ต้องรอมันหลับ จุ๊บหน่อย โอ้ย มือยกไม่ไหว จุ๊บหน่อย <laughs> คอกอะ แต่หนูไม่อยู่กับป๊าป๊าแล้วนะ ไม่ให้จุ๊บหน่อยอะ จุ๊บหน่อย <laughs> แต่เด็กนะมึงเนี่ย ฟัดหมาก่อน ฟัดลูกหมาก่อน สุดท้าย ลองอีกทีนะ มันหลับอยู่นะ มันหลับอยู่นะ เห็นตัวของข้างๆ ไหม มันหลับอยู่นะ จุ๊บหน่อย มันหลับได้ จุ๊บหน่อย ให้จุ๊บ ยัง <laughs> มันจะไม่พูดอะ จุ๊บหน่อย พอแล้ว ดูหมารักเลย นอน ไม่แกล้งหมา ให้หมาหลับ หมาง่วงนอน หมาง่วงนอน ไอ้คอกพุงป่อง บ๊ายบาย หมาหมี บ๊ายบาย